ไม่ได้อะไรแต่ว่าออกแนวเขินๆอะ
อืม เขิ
เออออกแนวเขินๆอายๆอะไรเงี้ยเออ
นๆนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันสนิทกันอย่างนี้เนาะก็
ใช่
ลองให้เขา ดูไปสักระยะหนึ่งต้องว่าแนนก็ชอบผู้ชายอะ
ฮะ
<laughs> ยังไงแนนก็ชอบผู้ชายแหละแหม
จริงอ่ะ
เออไม่รู้แต่ว่าซีเขาก็ค่อยคล้ายๆแบบ ทุกอย่างครบนะ
เขาหล่อนะ
แค่ให้มาแบบขาดไปนิดนึง
ฉันขอเมาส์ค่ะฉันว่านะถ้าในความรู้สึกของเปานะ
อืม
พวกฉันว่าหน้าเขาหล่อกว่า
ความผู้ชายหลายๆคนใช่ไหมเออแล้วรวม
เออเออ หน้าหล่อกว่าน้ำเลยแหละ
ถูกต้องรวมถึงผลงานฝีไม้ลายมือในการร้องเพลงอะไรแบบนี้ก็โอเคเลยนะตีเขาดังมาจากใน
อืม
อินเทอร์เน็ตมาก่อนสาวๆกรี๊ด
นี่คุณ เชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะคุณผู้ชมคนที่เคยเป็นแฟนกับดารามาแล้วอยู่ๆมาเป็นแฟนกับศิลปินเนี่ยนักร้องเนี่ย
อืมอืม
เสน่ห์มันต่างกันนะคุณการเป็นนักร้องเนี่ยดิฉันว่ามันเป็นอะไรที่มันดึงดูดนะบางคนหน้าตาไม่ดีขี้เหร่แต่แบบด้วยพลังเสียงเสน่ห์เขาบอกว่าหลงเสียงนางหลงเสียงชาตรีอย่างเงี้ยมัน
เออ เออ เออเออจริงจริง
โอ้มันใช่จริงๆนะมันทำให้คนที่แบบว่าจมูกแบ่งเพดานโหว่หรืออะไรมันดูดีไปเลยอะ
เออ ดิฉันถ้าเคยเห็นนะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนักร้องเล่นเล่นดนตรีแบบเนี้ยแต่หน้าแบบเออขอโทษนะคุณผู้ชมแบบธรรมดามาก
เออ
แต่ดีดกีตาร์มีแฟนสวยมากอ่ะเออเขาบอกว่าเขาหลงตรงที่แบบว่าเล่นดนตรีให้ฟังอะไรอย่างนี้หนุ่มซีอาจจะไปจีบน้องแนนด้วยวิธีแบบฮัลโหลแล้วโทรไปก็ร้องเพลงให้ฟัง
สวยมาก แล้วดนตรีไทยไงตีชิงอะ ชิง
<laughs> ฉับเออ
ชับ ชิง ชับ
เออชอบเลยหลงเลย
แล้วออกแนวหนังจากวงคุณด้วยไง
เออ
เอ
เออ
ยจะกล่าวถึงสังทอง
ลูกแม่
เออ
<laughs> เออได้อยู่ได้อยู่เออประมาณนี้นะคะเอามาถึงข่าวต่อไปเลยละกันน้องเกรซ
เออเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น ยังเขาจะมีภาพข่าวด้วยความเคลื่อนไหวของคู่นี้
ยังเหรอ มีด้วยเหรอ
ระหว่างซีกับแนนไม่ได้สิของเราเนี่ย
อุ้ยเขาออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ
จะมาพูดเว้ยพูดวายอย่างเดียวโดยไม่มีภาพไม่ได้
เหรอเออ
เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวกันค่ะนะคะแล้วก็ว่าตอนนี้เนี่ยซีนะเขาใกล้ชิดกับแนนแล้วก็อะไรยังไงแค่ไหน
ได้ แนนยอมรับว่าหวั่นไหวเหรอ
เออหวั่นไหว
ว้ายนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อ นี่ค่ะเขาก็ออกมาอ๋อนี่ไงเขาก็บอกว่าหวั่นไหวมากเลยตอนนี้นะคะทอมซีเองเนี่ยค่ะเขาก็ take care เก่งยิ่งแบบเปิดโอกาสให้เปิดทางให้ก็ยิ่งเข้ามาจีบนะคะก็เชื่อว่า
อืม
ตัวเองเองเนี่ยก็คงไม่ควงสเปคแบบทอมอยู่แล้วค่ะทอมเด็กๆนะ
อ๋อเขาพูดอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออแบบนี้นะคะใช่ใช่เขาบอกว่าอดีตแฟนหนุ่มน้ำเขาก็แอบกัดหลังมีข่าวออกมาเหมือนกันนะคะ
เออว่าเปลี่ยนสเปคแล้วเหรอเออเปลี่ยนแนวแล้วเหรอ
น้ำ ถูกต้องนะคะเปลี่ยนสเปคทำไมถึงแบบไปชอบทอมอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็คุยกันเรื่อยๆก็รู้จักกันได้ก็เพราะว่าเล่นละครด้วยกันนั่นแหละนะคะแต่เขาก็คงไม่ชอบคนแก่หรอกเพราะเขาชอบเด็กก็ขำๆไปคือแนนเนี่ยอายุเยอะกว่าซีอืมเออ
อืมอืม อืม อ๋อ
เด็ก เขาบอกว่าอ๋ออันนี้ อันนี้เป็นคำพูดของใครเนี่ย
ของใคร
ใครเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
เออ
แนนละแหละ
เออว่า
แนนพูดนะ
พูดมาก่อนพูดมาก่อน
บอกว่าซีก็เป็นคนน่ารักค่ะนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเขาเหมือนแบบแอบกัดซีแหละว่าซีเขาคงไม่ชอบอายุประมาณแนนหรอกก็คงชอบเด็กประมาณ 18อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ เช่นนั้น
แต่ว่าก็ยอมรับว่าคนทุกเพศทุกวัยนะก็ชอบเขาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเขาน่ารักมีแฟนคลับเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับเป็นแฟนคลับกันแล้วกันเขาเองก็เป็นแฟนคลับซีไปละกันนะคะ
อืม อืม เฮ้ยแต่แนนน่ารักเนาะเออหน้าตาเขาแบบว่า
น่ารักอ่ะคือหลังจากเอาพูดตรงๆนะหลังจากเขาเลิกกับน้ำมาเขาดูหน้าตาสดใสขึ้นนะ
นะอยู่น่ารักนะ อ้าว
แล้วเขาก็ได้แบบว่า
ยังไงเนี่ย
ย้ายช่องอย่างนี้ไปเปลี่ยนช่องไปเล่นอีกช่องนึงอย่างนี้เขาก็รู้สึกว่า
เออ
happy ขึ้นแล้วก็งานเขาก็เยอะขึ้นนะคะ
อืม อืม
รวมถึงแนนเองเขาก็เก่งในหลายๆด้านพิธีกรนี่เขาก็ไม่แคร์อยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่
แล้วเขาบอกว่าถามว่าแนนเข็ดไหมเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ไม่เข็ดหรอกค่ะ มีข่าวมาไงว่าเธอเข็ดเหรอกับผู้ชายเธอถึงมาคบสาวหล่อ
อืมอืม เออ
เขาบอกไม่ได้เข็ดนะไม่ได้อะไรคือมันบังเอิญจริงๆได้มาเจอกันก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันนะมีสาวหล่อเข้ามาจีบเขาก็เยอะนะ
ฉันไม่ได้เข็ดจะน้ำแต่ฉันหมั่นเคี้ยวน้องเขาน่ารักแล้วเขาหล่อเหลามากกว่าเธอเยอะมากชิ
เนี่ยนี่ไงเขาก็เลยบอกว่าพอหลังๆจากที่เขาบอกว่าห่างกันน้ำมาปุ๊บมีข่าวว่าซีมาจีบเขาปุ๊บผู้ชายหายเกลี้ยงเลย
อะไรเงี้ย อืม จริงเหรอ
<laughs> คือเขาอะเขาก็ยังโอเคกับผู้ชายอยู่นะพอ
ประกาศสิคะประกาศสิคะแนนบอกว่าผู้ชายคะแนนยังโอเคกับผู้ชายอยู่ถึงบางครั้งอาจจะชอบสตริงแต่บางทีอาจจะหันมาชอบดนตรีไทยบ้างก็
เออ เออ อ่า
ชิวๆค่ะอ่า
อ่าฮะ นะเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละก็คือทำให้ผู้ชายหายไปก็มีทอมเข้ามาจีบเขาเยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วประทับใจซีเหมือนกันนะเพราะซีเขาเป็นคน take care เก่งเอาใจเก่งดูแลผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเหมือนแบบคืออารมณ์ความเป็นผู้หญิงเหมือนกันปะว่าไหม
อืม มันรู้ไงมันรู้จุดไง
เออรู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร
ใช่
เออแบบรายละเอียดมันเยอะอะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่เฮ้ยคือต้องอย่างนี้ดูแลอย่างนี้ผู้หญิงก็อ่อนระทวย
รู้หมดอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยแต่แปลกนะไม่รู้เป็นยังไงคือเราไม่ได้รังเกียจ เพศไหนหรืออะไรก็ตามนะแต่เป็นผู้หญิงแล้วมาจับเราอะไรเงี้ย
เออ เออ
เฮ้ยเราขนลุกนะ
จริงเหรอ
ขนลุกคือไม่ใช่ลุกสู้นะ
ด้วยคือต้องจับอย่างเงี้ยลุกไหมไม่แต่ถ้าเป็นทอมจับลุกเงี้ยเหรอ
ฮะ เออ
ลุกสู้เหรอ
เออไม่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 ฮะ
ลุกสู้เลยอะเหรอ
จะสู้เลยแหละจะต่อยเลยอะไรประมาณเนี้ยเออ
อ๋อเหรอประมาณนั้น
มันก็จะขนลุกแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยมัน
เออ
รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราใฝ่ฝันไง
เออ จ้ะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าถามถึงน้ำเป็นไงบ้างพอรู้ว่ามีข่าวแบบนี้น้ำก็ออกมากัดกัดนิดนึงอะไรอย่างนี้พอก็มีสไตล์เขาสไตล์พี่น้ำพี่น้ำก็มีถามถามกัดกัดสไตล์เขาอะว่าเอ้ยมีเข้าหูมานะอะไรอย่างนี้ว่าแบบอ๋อเดี๋ยวนี้เขาแบบ
อืม
มีคนมาจีบเป็นทอมเหรออะไรอย่างเงี้ยนามเขาก็แอบกัดขำๆสไตล์เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดแบบกัดกัดกันบ้างแบบเฮ้ยนี่โกรธเรื่องอะไรเนี่ยก็คือมือมีเหมือนแบบคนเราเคยคบอ่ะเคยคบกันอะไรมันก็ธรรมดาต้องมีแบบมีอารมณ์แบบนิดนึงรู้สึกแบบเฮ้ยคนกำลังจะแบบว่ามาแย่งจีบแฟนเราไปแล้วอะไรเงี้ย
คนที่มีความรักเนี่ยนะคะเวลาคนมีความรักมันจะมีทุกอารมณ์
อืม
โกรธดีใจเสียใจอบอุ่นอ่อนโยนหึงหวงมีสารพัดเลย
อืม อือหือ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเอาเป็นกำลังใจช่วยละกัน
ถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่าคือเราก็ยังอยากให้แนนได้กับ มีแฟนผู้ชายแหละ
<laughs> ได้กับมือไ
ไม่มีแฟนผู้ชายแหละนะคะมีแฟนผู้ชายแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะรักกันหรืออะไรให้เป็นแฟนคลับที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบดูแลกันแบบว่ารู้ใจเนาะ
เออ ถูกต้อง เออ
อ่ะก็ขออวยพรละกันให้แบบเป็นมิตรภาพที่ดีกันละกันค่ะข่าวต่อไปกันบ้างเป็นข่าวเรื่องของสาวคนนี้มีข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวขาว
อืม ค่ะ
ว่าไปฉีดผิวมั่งอะไรอะไรนะคะแต่ตอนนี้ก็มันมีข่าวกับหนุ่มคนนี้ค่ะคุณนัทนะคะเทพหัสดิน
ถูกถูกใช่
ณ อยุธยาซึ่งเป็นอดีตหวานใจของคุณวุ้นเส้น
อืม ค่ะ
บอกว่าเขาก็ถามว่า จริงหรือเปล่าที่เกรซกับนัทเนี่ยกุ๊กกิ๊กกันนอกจอ
เออ
แล้วเกรซก็บอกว่าไม่ไม่ไม่
แต่เมื่อกี้มันเป็นลูกเป้ยนะ <laughs> เมื่อกี้น้องน้องน้องเต้ยน้องเต้ย
เขาบอกว่าเกรซเนี่ยนะคะมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้กุ๊กกิ๊กนอกจอกับนัทแล้วก็ยังโสดสนิทสุดเหงาด้วยแรงตรงนี้จ้ะเขาบอกว่าสุดเหงาด้วยนะคะโคจรมาร่วมงานครั้งแรกสำหรับสาวเกรซกาญจน์เกล้านะคะด้วยเสียงเกล้าแล้วก็หนุ่มนัทเทพหัสดิน
เนี่ย แน่อันนี้แหละ อืม จริงเหรอ อืม
ณ อยุธยาจนล่าสุดเนี่ยมีคนตาดี
อืม
ไปเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะดอดกระหนุงกระหนิงกันไปรับประทานอาหารค่ะทานข้าวกัน2คนนะคะในห้างดังด้วยแล้วก็ด้านหนุ่มนัทก็ได้ออกมาปฏิเสธว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไปกับทีมงานด้วยไม่ได้ไปกัน2คนก็ตามระเบี
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ยบคือเป็น หลายข้อหลักที่ซุปตามักจะตอบกัน
ทำงานอ่ะ พูดกันบอกไปกันหลายคน
มี ไปกันหลายคนแต่พี่ก็ไปเข้าห้องน้ำมีคนนึงไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกอีกคนนึงไปซื้อแมคโดนัลล์อะไรอะไรก็ว่ากันไป
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นการ
<laughs> แยกกันไป
ก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็มีการเน้นเสียงด้วย
เออ ว่า
ไม่มีอะไร จริงๆค่ะ
เสียงสูงเสียงสูงเชื่อไม่ได
อย่างนี้เลย
้
ไม่มีเลยค่ะ
เออ เออเสียงสูงไง
เขาพูดอย่างนี้ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันมากกว่าไม่มีอะไรเลยส่วนตัวนะคะก็สนิทกันพอสมควรในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะแต่ยังไม่ได้แลกหัวใจกันนี่
<laughs> เออ อืม เออ
แล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีการโทรหานอกเวลานะคะพินบีบีเขาก็มีค่ะแต่ว่าไม่เคยคุยกันนอกรอบเลยก็คือกลับบ้านไปก็จะไม่คุยนอกรอบเพราะว่าแม่เช็คแต่พออยู่ในกองปุ๊บนะ
อืม แล้วมีพินไว้ทำไม มีพินไว้ทำไม
ก็แชทในกองอะ
อ๋อแชทคุยกันในกอง
แชทในกองแล้วพอออกจากกองปุ๊บก็ไม่ต้องคุยไงเพราะเจอกันแล้วไง
อ๋อ เธอเมาเขาไม่ได้เจอกัน
สันนิษฐาน
สันนิษฐานว่า
สันนิษฐานไงว่าคงอาจจะแชทกันในกองแต่พอนอ้กกองปุ๊บแชททำไมล่ะ
โอ เออ
ก็คุยกันแล้ว
คุยกันแล้วเรียบร้อย
อะไรอะไรโทรศัพท์ไม่ต้อง
ก็อยู่ด้วยกัน ไม่ต้อง
อะไร
ก็ไปกินข้าวด้วยกัน
อะไรอะไร
อะไร
ป้อนข้างกันอะไรอะไร
เอ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆเน้นเหลือเกินคำนี้ช่วงนี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นค่ะเกรซเป็นคนที่ไม่ได้เจอใครในสังคมสักเท่าไหร่เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ก็จะ
อ เออ ไม่จริงไม่จริง
เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เอาไปฉีดกลูต้าซะมากกว่าอันนี้เมาส์น้องจ้ะอันนี้เมาส์น้องก็เจอแค่ถ่ายละครไม่ได้มีอะไร
เอ อ เออ
happy ดี
จ้า อ่ะก็จบไป
ฉันจะคอยดูนะเธอสองคนอ่ะ
ก็จบไปเหรอไม่มีอะไรแค่นั้น
เขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
ก็ได้ละครด้วยกันไปกินข้าวก็มีคนอื่นไปก็เคลียร์ชัดไปแต่ว่าก็ต้องติดตามดูต่อไปแหละเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนัดเองอ่ะเขาก็บอกว่ากับแอร์สตรอเบอรี่ชีสเค้กเขาก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหมือนกันตอนแรกๆตอนแรกๆไม่มี
เฮ้ยแต่ว่า ตอนแรกไม่มีอะไรพอตอนหลังปุ๊บออกมาร้องหงร้องไห้กันเนาะ
เออ
ว่าเสียใจเลิกกันอะไรอะไร
ก็มีอะไรมีอะไร <laughs> อ่ะว่าต่อไปเลยสาวคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันและเขาเองก็ไม่ได้คิดจะไปเป็นมือที่สามของใครเลย
ใครอะคะ
ก็สาวเต้ยนะคะที่แบบว่า
อ๋อน้องเต้ย
หนุ่มๆในวงการหลายๆคนชอบเหลือเกินรวมถึงพี่โดมเองเขาก็กรี๊ดนะ
โดมไหนดำปกรณ์ล้มเหรอ
เออดังกรโลมนั่นแหละเออเขาก็ชอบเต้ยเขาก็เคยบอกว่าเออน่ารักดีสเปคเขาว่าแบบเต้ยเลยอย่างงี้
ใช่ ตลอด
เออก็หลายๆคนแหละ
โดมตลอดสเปคเยอะตลอด
<laughs> นี่นี่นี่คนนี้คนนี้นะคะ นี่สาวเต้ยก็ ก็เป็นภาพสโลชัดที่เห็นกันไปว่าเขาบอกว่าเปล่านะคะเปล่าเป็นมือที่3เลยที่จะทำให้มดเนี่ยก็คือมดทีจีกับดวงก็คือดวงเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยแตกหัก ข่าวที่ออกมาอย่างนี้นะคะก็มีบอกว่ามดทีจีเองเนี่ยนะมาเม้น Facebook แขวะเต้ยสวัสดีค่ะน้องเต้ยไม่ได้เจอกันเลยนะคะเห็นเราบ่อยๆในทีวีขอให้งานเยอะไปตลอดนะน่ารักจนพี่ดวงแฟนพี่ชมถูกใจเลยนะ
จริงเหรอคะ
แต่ว่าเราก็น่ารักจริงๆล่ะเดี๋ยวไว้ว่างนะจะขอพิมพ์จากคนในทีมงานของเรานะคะสักคนและแอดไปนะคะ miss you เออ
นี่วงการนี้ทำไปทำไมน่ากลัวเนาะฉันเริ่มกลัวแล้วล่ะนี่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายนะคะแล้วดิฉันได้เคยได้เป็นแฟนกับใครสักคนในวงการแล้วเขาคือไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเขาออกมาบอกกับสื่อว่าไม่ได้คบอะไรกับเปาตีปากนะจ๊ะ
เออ จ้า
ตีปากเลย
ตีปากเลย
นานๆจะหาได้บอกให้หน่อย
เออ
บอกให้หน่อยว่าคบกันอยู่
เออ
สร้างกระแสให้หน่อยบอกเฮ้ยมีคนแล้วนะมีคนชอบมันแล้วนะเปานะไม่ใช่แบบไม่ได้คบหยุดจ้ะ เวลามันย้อนกลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนกรุณาเผยนิดนึง
เออ เผยนิดนึง
ถ้ามาพูดอย่างนี้แล้วรู้ตอนหลังตีนะจ๊ะ
ตีอาค่ะเขาก็บอกเตยบอกเตยไม่รู้จักกันเคยเจอกันที่งานทักกันอยู่กับดวงเฉลิมนะคะไม่รู้จักเลยเดี๋ยวไม่ใช่แค่นี้เราไม่มาพูดกันมั่วๆซั่วๆเพราะเราจะมี
ตีปากนะจ๊ะ เสียงสูงเนาะ เสียงสูงกัน
VTR ให้ดู
มีอีกใช่ไหม
มีแล้วก็จะมีเสียงสัมภาษณ์จากน้องเต้ยเลยน้องเต้ยมาเองเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเสียงเลยไหมคะเต้ยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะเต้ย
อ่ะป่ะ เชิญค่ะเต้ยเชิญค่ะเต้ย
อ๋อเอาเข้าสัมภาษณ์เต้ยเข้าสัมภาษณ์เต้ย
ก็ใช่ไงเป็นภาพไง
มาเชิญค่ะเต้ยสวัสดีค่ะเต้ยเชิญค่ะ
พี่มดเนี่ยรู้จักตามเวลาสมมติเจอกันตามงานก็ทักทายกันปกติค่ะ ก็แบบสวัสดีค่ะพี่มดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่า เรื่องใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูกับพี่มดก็ไม่ได้มี Facebook ของกันและกันเต้ยไม่รู้ว่าคำพูดที่พี่มดมาโพสต์ไว้ตามที่ข่าวบอก หนูไม่รู้ว่าอาจจะไม่ใช่ความจริงด้วยซ้ำอะค่ะ ไม่เคยรู้จักกันเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ หนูไม่เคยรู้จักพี่เขามาก่อน ในชีวิต <laughs> ไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าพี่มดเขาก็คงงงเหมือนกันนะคะ ว่ามันมาอย่างนี้ได้ยังไง เพราะว่า หนูกับเขาไม่ได้มี Facebook กันจริง ๆ แล้วเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คือเวลาเจอกันก็ทักทายกันตามปกติอะค่ะ หนูกับพี่มดโดยส่วนตัวไม่มีเบอร์โทรศัพท์กันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มันไม่มีช่องทางที่จะติดต่อกันได้ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ งงมากมากเลยค่ะ หนูว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ <laughs> เขาอาจจะแบบว่าถ้า หนูไม่รู้นะ หนูไม่รู้จริงๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่อง ถ้าเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คงเหมือนประมาณว่าเป็น ชอบผลงานหรือว่าเห็นหนูเด็กๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็แต่หนูว่าเขาคงแบบว่ามันคงไม่
เออ
ดีมากค่ะเต้ยคิดดีไว้ค่ะลูกจิตใจจะได้สดืใสเปล่งปลั่งไม่ใช่แบบเฮ้ยคนนั้นจิกกัดฉันเลยนะอย่าไปคิดแบบนั้นคิดในมุมที่ดีเราจะได้ดูสวยอยู่ตลอดเวลาเหมือนพี่ต้องของเราเนี่ยนะคะกับใครก็คิดดี
อ ม เออ ถูก ถูกต้องน่ารักเขาก็ดูแบบ คิดด
คิดในีแง่บวกตลอด
คิดจะแย่งชิงตลอด
ชีก็เลย ตายแล้วค่ะเดี๋ยวให้ชมเสร็จก่อนชีก็เลยหน้าสวยงามสดใสอย่างนี้ตลอดเวลาเห็นไหมคะ
เห็นปะ ค่ะวันนี้
สวยเนาะต้องสวยจริงอ่ะ
ถูกต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคชมกลับบ้างสิ
ไม่ล่ะเดี๋ยวไปข่าวต่อไป
คืออันนี้คือชม
ไปข่าวต่อไปเลยได้ไหม
อันนี้ชมหวังผลอะ
หวังผลเธอกัดฉันยังดีกว่าเลยนะ
ฮะ
เปาก็สวยสวยมาก
เธอไม่จริงใจอะเธออ่านข่าวเถอะเธอสีหน้าเธอและน้ำเสียงเธอคือไม่จริงใจอะคือเราคนเราเวลาชมคนอื่นแบบเฮ้ยต้องสวยเฮ้ยบ้าตัวก็สวยไม่มีทันควันจ้ามีต้องแบบเฮ้ยต้อง
มีมองก่อนเดี๋ยวมีมอง
เฮ้ยชมเราบ้างดิ
เปาสวยเปาก็
แรง เรื่องต่อไปนางร้ายจ้าสามเสียนจ้า
อ่ะติดตาม
ข่าวต่อไป
นะออกไปนี่หมดแล้วเดี๋ยวให้ไปพักเบรกกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามีต่ออีกแน่นอนนะคะเกี่ยวกับพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานั่นเองนะเขาไปได้สัมภาษณ์จากงานพี่มอสเนี่ยแหละเขาคงแบบว่าอยากรู้เหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับเขาบ้างอายุก็เยอะกว่าพี่มอสนะ
ชอบจริงเลยอ่ะ แต่เราเคยทำงานร่วมกับพี่เวฟสารินพี่เวฟสารินบอกว่าแท้ที่จริงแล้วทำไมพี่แท่งถึงมีแฟนแบบคืออยู่ด้วยกันไม่นานเพราะพี่แท่งเนี่ยเป็นคนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเฉลยสักครู่ใน108ยกล้อ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ